สวัสดีค่ะ ฟุก Marketing Engineer จาก Mitsubishi Electric ค่ะ ฟุกเชื่อว่าเมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะคะ หลาย ๆ โรงงานกำลังมองหาวิธีที่เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะคะ ซึ่งทำให้การรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลของเครื่องจักรและกระบวนการผลิตนั้นทำได้ง่ายขึ้น และยังส่งผลให้การผลิตนั้นรวดเร็ว และก็ยืดหยุ่นได้ และแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการเก็บค่าจากกระบวนการผลิตนั้นมากมายหลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกใช้งานกันสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาวิธีการเก็บข้อมูลจากกระบวนการผลิตนะคะ ฟุกมีโซลูชันดีๆ ในการเก็บข้อมูลจาก พี แอล ซี Mitsubishi มาฝากกันค่ะ เป็นการนำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบด้วยต้นทุนที่ต่ำ แล้วก็เก็บข้อมูลในรูปแบบของ Microsoft Excel นั่นก็คือ Melsoft MX Sheet จาก Mitsubishi Electric ค่ะ MX Sheet เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้สื่อสารกับ พี แอล ซี โดยใช้โปรแกรมอย่างง่าย ไม่ต้องตั้งค่าให้มันยุ่งยากมากมาย ใช้ตรวจสอบบันทึกและรวบรวมข้อมูลสัญญาณเตือน และยังสามารถเปลี่ยนการกำหนดค่าของ พี แอล ซี ผ่านทาง Microsoft Excel ได้อีกด้วยนะคะ โดยโปรแกรมนี้สามารถใช้ร่วมกับ พี แอล ซี รุ่น Q ของ Mitsubishi Electric ค่ะ สำหรับความสามารถของ MX Sheet นะคะ ไม่ได้มีแค่การเก็บข้อมูลอย่างเดียวค่ะ แต่ยังมีฟังก์ชันสำคัญอีกหลากหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ Logging Function นะคะ ที่เราสามารถเก็บข้อมูลได้ตามช่วงเวลาที่เราต้องการ Monitor Function ค่ะ ซึ่งเราสามารถเรียกดูข้อมูลจาก พี แอล ซี ได้ผ่านทาง Microsoft Excel ค่ะ หรือจะเป็น Write Function นะคะ ที่เราสามารถเขียนคำสั่งให้ พี แอล ซี ผ่าน Microsoft Excel ได้อีกด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะ Alarm Summary Function ค่ะ ที่เราสามารถเก็บข้อมูลการเกิด Alarm ได้ทั้งหมดไว้ใน Excel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะฟุกจะมาสาธิตวิธีการเก็บข้อมูลจาก พี แอล ซี ด้วย Microsoft Excel ผ่าน MX Sheet กันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะคะ ก็ได้แก่ พี แอล ซี นะคะ รุ่น Q จาก Mitsubishi ค่ะ แล้วก็แล็ปท็อปนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยฟุกจะทำการเชื่อมต่อ พี ซี กับ พี แอล ซี ด้วยสาย ยู เอส บี ค่ะ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะคะ ก็จะมี จี เอ็กซ์ Work สอง ค่ะ ซึ่งใช้ในการเขียนโปรแกรมควบคุม พี แอล ซี ค่ะ แล้วก็ MX Component ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการประมวลผลการสื่อสาร พี ซี และ พี แอล ซี ของเราได้อย่างง่าย โดยไม่จำเป็นต้องทราบโปรโตคอลค่ะ แล้วก็พระเอกของเราในวันนี้ค่ะ ก็คือ MX Sheet ค่ะ สุดท้ายนั่นก็คือ Microsoft Excel ค่ะ ที่ฟุกคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่ออุปกรณ์เราครบแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยการเชื่อมต่อ พี ซี กับ PLC ของเรากันเลยค่ะ โดยที่เราจะต้องไปที่ Communication Setup Utility นะคะ เพื่อทำการตั้งค่าการเชื่อมต่อช่องทางระหว่าง PLC แล้วก็ พี ซี ของเราค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ Wizard ค่ะ เพื่อตั้งค่าหมายเลข Logical Station Number นะคะ เรามาดูในส่วนของ Microsoft Excel กันค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ทำการ Add in MX Sheet เข้าไปใน Excel เนี่ย วันนี้ฟุกจะมาบอกทริคง่ายๆค่ะในการ Add in MX Sheet เข้าไปใน Excel ด้วยตัวเองค่ะ โดยที่เรานะคะทำการเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะคะ เลือกตรง Option ค่ะ จากนั้นไปที่ Add in ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Go บริเวณด้านล่างนะคะ แล้วก็ทำการ browse เพื่อเอาไฟล์ Add in ขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ แค่นี้ก็จะได้ Add in MX Sheet เข้ามาใน Excel ของเราแล้วค่ะ เมื่อเราตั้งค่าโปรแกรมแล้วก็อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งาน MX Sheet กันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ง่ายๆของ MX Sheet เนี่ยก็คือการ crop space บน Excel ค่ะ แล้วก็ไปที่ Add in MX Sheet นะคะ ก็เลือก Start Communication ค่ะ เมื่อเราเข้าไปที่ Excel นะคะ เราต้องทำการไปที่ Add in MX Sheet ค่ะ แล้วก็เลือกที่ MX Sheet นะคะ จากนั้นไปที่ Cell Setting ค่ะ จากนั้นเลือกฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งานค่ะ โดยฟุกเนี่ยจะสาธิตฟังก์ชัน Logging ค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ Cell Area Name แล้วก็ตั้งค่าชื่อของมันค่ะ และในส่วนของ Operation when cell is full นะก็คือเป็นการเลือกรูปแบบในการจัดเก็บข้อมูลของเราค่ะ ว่าเราจะเก็บข้อมูลโดยไม่ต้องเคลียร์ข้อมูลเก่า แต่เก็บในรูปแบบของการปริ้นหรือว่าเซฟเป็นไฟล์ก็ได้ หรือเมื่อข้อมูลเต็ม เราจะสั่งให้มันเก็บข้อมูลออกมาเป็นการปริ้นหรือว่าเซฟเป็นไฟล์ก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะในส่วนของการ Access Data คือเป็นการตั้งค่าอุปกรณ์ที่เราจะทำการเก็บข้อมูล โดยที่สามารถเก็บข้อมูลได้มากสุด สองพัน device ค่ะ ซึ่งเราจะต้องทำการตั้งค่า Data Type ของอุปกรณ์แต่ละตัวค่ะ แล้วก็ตั้งค่า No of Cell ค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนเซลล์ที่จะแสดงบน Excel นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคือในส่วนของ Operation Interval ค่ะ ซึ่งเราสามารถกำหนดช่วงเวลาในการเก็บข้อมูลได้ ไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายเดือน หรือว่ารายสัปดาห์ค่ะ และในส่วนของความเร็วในการเก็บข้อมูลนะคะ เราสามารถเก็บข้อมูลได้เร็วสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีค่ะ และเพิ่มเติมค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเซฟเป็นไฟล์ ซี เอส วี เนี่ยเราก็สามารถเลือกเซฟไฟล์ ซี เอส วี ไว้ โดยที่เลือก location ในการเซฟได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เราก็สามารถทำการเรียกเก็บข้อมูลจาก PLC เข้ามาไว้ใน Excel ได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฟังก์ชันการเก็บข้อมูล MX Sheet ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย MX Sheet เนี่ยมีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากเลย สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Mitsubishi Electric Factory Automation ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ทางเราก็มีคอร์สอบรมนะคะ ซึ่งสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Mitsubishi Electric Factory Automation ได้ทุกช่องทางค่ะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้เรานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ